ทำไมนักบินอวกาศจึงลอยตัวอยู่บนดวงจันทร์ได้ จริงๆ แล้วนักบินอวกาศไม่ได้ลอยอยู่บนดวงจันทร์ครับ เพียงแค่กระโดดได้สูงกว่าและไกลกว่าธรรมดา เพราะดวงจันทร์มีแรงโน้มถ่วงน้อยกว่าโลก แรงโน้มถ่วงเป็นพลังงานธรรมชาติที่วัตถุที่มีน้ำหนักมากกว่า จะดึงดูดวัตถุที่มีน้ำหนักน้อยกว่า โลกจึงสามารถดูดสิ่งต่างๆ ที่อยู่บนผิวโลก ไม่ให้หลุดลอยออกไปในอวกาศได้ ดังนั้นเราจึงกระโดดโลดเต้นอยู่บนโลกได้ โดยไม่ต้องห่วงว่าจะหลุดลอยไปบนท้องฟ้า ดวงจันทร์นั้นมีขนาดเล็กกว่าโลกประมาณ 4 เท่า จึงมีแรงโน้มถ่วงน้อยกว่าโลกมาก น้ำหนักของวัตถุที่อยู่บนดวงจันทร์จะลดเหลือเพียง 17% เมื่อเทียบกับอยู่บนโลก ดังนั้นถ้าใครที่มีน้ำหนัก 100 กิโลกรัมบนโลก ถ้าไปชั่งบนดวงจันทร์ก็จะเหลือน้ำหนักเพียง 17 กิโลเท่านั้น แบบนี้คนอ้วนก็ยิ้มแป้นเลยสิ และเพราะน้ำหนักที่น้อยลงทำให้นักบินอวกาศที่ขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์ สามารถกระโดดได้ไกลๆ ไปทีละ 2-3 เมตรเลยทีเดียว แต่ถ้าอยากลอยตัวอย่างอิสระ น้องๆ ต้องขึ้นไปอยู่บนสถานีอวกาศเท่านั้น ซึ่งจะไม่มีแรงโน้มถ่วงเลยครับ